สวัสดี สวัสดีวันอาทิตย์ครับ เพื่อนเพื่อนมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรัก วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมน้องวาสนาหรือน้องมะรุมที่ปลูกไว้ริมคลองรังสิต น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา นี่กำลังได้ที่เลย ออกมาพยงและยาง เดี๋ยวถ่ายดูต้นนี้ ปลูกไว้สองต้น นี่ต้นนี้ออกมามืดฟ้ามัวดิน เหลือกินเหลือใช้ <laughs> ออกทำมะรุมนี่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้หลายปี กินกันจนเบื่อไปข้างหนึ่ง นี่เห็นออกมากมายก่ายกองนะครับ มีที่ก็อย่างที่บอกว่าอย่าปล่อยให้ว่างรกหญ้ารกวัชพืช นี่ก็มีคนมาทำสวนครัว นี่พืชผักสวนครัว นี่คือถั่วฝักยาว นี่ก็มีพี่น้องมาปลูกไว้อาศัยน้ำในคลองรังสิตนี่รดเยี่ยมมาก เป็นความคิดที่น่าสนับสนุน นี่ ปลูกผักกินเองแบบนี้ไร้สารพิษ มีผักชี นี่จะเป็นคะน้า โอ้ เยี่ยมมากเลย ปลูกไว้เป็นสมบัติของส่วนรวมนะครับท่านที่เคารพ เยี่ยมมาก คะน้า ปลูกไว้อาศัยน้ำในคลองรังสิตรด นี่ผักบุ้งจีน เยี่ยมมากครับนี่ ถั่วฝักยาว มะพร้าว กล้วย <laughs> แล้วก็ที่แน่นอนคือมะรุมหรือน้องวาสนานี่ อยู่คู่กับน้องกล้วยมาหลายสิบปี เป็นร้อยๆ ปีนะครับ เป็นอาหารสำหรับคนพื้นบ้านอย่างพวกเรารับประทานกินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเก็บให้เรากลับไปแปรรูปอีกครับ โอเคครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับ